สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆวันที่ 6 พฤษภาครับพี่น้อง กับอากาศแห้งแล้งแห้งแล้งครับ หว่านข้าวกะ บ่ทันออกอยู่ครับพี่น้อง มาปั่นนาหว่านข้าวครับ นี่ก็ มาถ่ายวิดีโอ รถไถคูโบต้า 14 แรงครับ เพิ่นใส่ เพิ่นเฮ็ดคาด ติดท้ายครับ เพิ่นก็แล่นคาดครับนี่ เพิ่นเอาไร่ละ 100 ครับ <laughs> ไงง่องเลยครับพี่น้อง โอ้ย สมัคร ปั่นไว้ รอน้องฝนครับ บ่ฮู้ว่าน้องฝนไปติดโควิดอยู่ไส บ่ตกเลย น้องฝนไปถืกกักพื้นที่อยู่ไสบ่ครับพี่น้อง บ่ทันเห็นมาทางนี้อยู่ เขาหว่านไว้ก็สิบ่ออก มันโตะหว่านดนก็สิโพงแวบ คือสิได้หว่านใหม่ครับ ผู้ใดเขาปลูกหน่อยนี่ ผู้ใดเอาเขาไปขายหมดนี่พลาดเลยครับปีนี้ หว่านรอฝนครับพี่น้อง ฟ้าก็ครึมๆอยู่ แต่ฝนหังบ่ตก ใส่ไม้มอบครับคาด <laughs> แนมบ่เห็นเลยพี่น้อง มันไง บางเจ้ามันก็เฮ็ดคาดติดดากลอตเตอรี่ครับ ส่วนมาก เริ่มเฮ็ดคาดติดลอตเตอรี่แล้วครับเดี๋ยวนี้ แต่รถผมบ่ได้เฮ็ดดอกครับ ผมบ่ได้ไปถ่ายวิดีโอ เจ้าที่มันติดลอตเตอรี่โอ้เจ้าที่มันติดขาดดากลอตเตอรี่ว่ามัน เรียบดีปานใดครับ บ่มีเวลาไปถ่ายครับเห็นอยู่ ถ้าเป็น เห็นหลายเจ้าอยู่ครับเฮ็ดขาดติด ถ้ามีโอกาสมีเวลาอยู่ใกล้ๆกันนี่สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามันเพิ่นเฮ็ดแบบใดดีบ่ เพิ่นขาดสองรอบครับนี่ ไร่ละ100ขาดสองรอบโอ้ มันคุ้มบ่ล่ะนี่ไงไงโพด ไอ้ใหญ่จอดให้เบิ่งแหน่ <laughs> จะใส่เขาเลี้ยงมือบ่ โอ้โห คาดสองรอบมันดิ
สอง
คาดสองรอบบ่โอ้ย
เออ
ไปละ100บ่
จังว่า
จะเอาจังไดบัดนี้จะเฮ็ด
เพิ่นรับงานหน่อยเพิ่นเอาจังไดบ่ฮู้
จะเคยเฮ็ดไร่ละเท่าไหร่
ไร่ละ100
ไร่ละ100มันคุ้มบ่ล่ะจะเฮ็ดสองรอบ
จักล่ะ ยามมันบ่ดีให้เพิ่น
<laughs> เออ มันไง
ไงอยู่ เฮ็ดให้เพิ่นดีๆล่ะ
เออ ดีอยู่
เดี๋ยวมันสิคุ้มบ่คุ้มแล้ว
<laughs>
บ่เฮ็ดให้พี่ให้น้อง
เออมันแน่นดีอยู่ นี่แบบนี้ก็โอเคอยู่ออกมานี่ บ่ตายดอกเขามันแน่นดี ครับเพิ่นเฮ็ดขาดใส่ ครับเฮ็ดขาดแบบคือรถไถเดินตามเฮานี่ครับ
เออ
ก็เอาไม้ใส่
เอามาใส่
มอบ ให้ มันเรียบครับนี่ มันเบาเด้เนาะเอาอันดินข้างบ่พ่อใหญ่นี่
ดินขัง
เออ <laughs> คูโบต้าน้อย14แรงบ่นี่
เจ๊กแรงว่านี่
แม่นบ่ จักแรงนี่
น้องซื้อมาให้
จักแรง
น้องมันซื้อมาบ่ฮู้ว่าจักแรง
14แรงแล้วคือนี่ นี่ดิตัวหนังสือมัน
แม่นแหละ
จักเท่าไหร่บ่รู้คือกันข้อยเห็นหนังสือเขาเลยว่า <laughs> ปั่นหาปั่นหน้าก็ว่าบ่ออกดอกปั่นไว้เลย แฮง จั่งใดจั่งสิออก ผู้ว่านก็ฟ้าวโพด ให้แห้งแล้วข้อยเนี่ยมึงเจ้า <laughs> โอ้ยมันไงแห้งเลยก็ว่า ไป
ง่ายแล้ว แล้วเทียจะได้จอดรถให้
เออ
มันไปก่อน
หายใจบ่ออกข่อยคือกันยามปั่นหน้า จนได้เหี่ยวอวยรถหนี อ้าว เอาสตาร์ทกดเอาครับพี่น้อง ที่ดีแท้ คันเร่งนะครับ ไป รอให้มันได้รอบกันครับ ปั่นไร่ละ 100 ครับนี่ ปั่นให้สองรอบ โอ้ย เพิ่นคาดให้สองรอบครับ โอ้ ง่ายมากแล้วครับพี่น้อง รอน้องฝนไปติดโควิดอยู่ที่ไหน ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสถ้าว่างเดี๋ยวจะไปหาถ่ายเบิ่งอีกครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ